เดเด
อืม
หน้าปูไข่แป้งชาโค
อุ้ย
เป็นเมนูใหม่ที่กำลังมาแรงแซงโค้งไม่ซ้ำใคร
วันนี้มีกุ้งด้วย
เอา
มีปูด้วย
ซีฟู้ดเนาะ
นี่แหละซีฟู้ดทางของตาเลย
ของตาเลยอ่าเสิร์ฟออเดอร์ถึงตาเลยจ้า ส่งหน้าซีฟู้ดแล้วก็ส่งหน้าบ้านด้วยนี่สรรพคุณก็อย่างที่เห็นละค่ะ คือมันแน่นอะมันเนื้อหนาๆ
โอ้
แล้วแป้ง charcoal ด้วยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช้เวลาเคี่ยว แปด ชั่วโมง อร่อยลงตัวแบบสุดๆเลย เชฟตั๊กหรือว่าคุณสุริยะศรีนวลอายุ สามสิบสอง เป็น head chef ของร้านนะคะ
ครับ
บอกว่าเป็นคนที่ชื่นชอบกินพิซซ่ามาก
คุ้นเคยกับแป้งเป็นสีขาว
อืม
ปกติสั่งตามห้างอะครับ
แต่ว่าผมอ่ะ
ราคามันก็แพงก็เลยอยากจะทำกินเองทุกวัน
คือจะใส่เพราะว่าซอสอ่ะมันเป็นสีแดง
ปรากฏแพงกว่า
<laughs> ไม่แพงเขาบอกว่าเขาทำเองแล้วเปิดร้านเองเลย
อ๋อ
เปิดร้านเพื่อทำกินเอง ปรากฏว่าอร่อยก็เลยทำขาย
อ๋อ โอเค
ด้วยความรักในพิซซ่ามากๆ ก็ต้องหาจุดต่างใช่ไหมจุดที่ไม่เหมือนคนอื่นก็คือแป้งชาโคนั่นแหละ แล้วเขาชอบทานปูมากๆ
ครับ
เออแล้วยังไม่มีพิซซ่าหน้าปูมาก่อน
อืม
ก็เลยเอาเป็นอย่างนี้ พิซซ่าหน้าปูไข่แป้งชาโค
เนื้อเน้นๆเลยอ่ะ
ลองไปฟังเขาหน่อยค่ะ
ปกติเราจะคุ้นเคยกับแป้งเป็นสีขาวใช่ไหมครับ แต่ว่าผมอ่ะคือจะใส่เพราะว่าซอสอ่ะมันเป็นสีแดงนะฮะผมอยากทำให้ยังไงอ่ะสีแบบเวลาลูกค้ามาถ่ายรูปอย่างเงี้ยครับสีมันจะได้ตัดผมก็เลยเอาสีดำเนี่ยตัดกับซอสที่เป็นสีแดงไฮไลท์จะเป็นปูครับจะเป็นเนื้อปู เป็นกันเนื้อเนื้อกรรเชียงปูที่แบบอ่าสดมากๆครับอันนี้คือสั่งสั่งมาแบบสดๆเลยจะไม่แบบฟรีซมาฮะผมอ่ะกินพิซซ่ามา หลายที่มากอย่างน้อยคือเป็นคนรักพิซซ่าแล้วก็กินพิซซ่าอยู่แล้วแต่ว่าแบบเอ๊ะทำไมแบบหน้าทะเลไม่มีแบบปูเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเป็นคนชอบทานปูมากอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราไม่ทำล่ะ
ถ้าคุณสนใจ พิซซ่าสดใหม่กรรเชียงปูเน้นๆ คัดสรรคุณภาพบนหน้าพิซซ่า เพิ่ม item กุ้งสดๆ ตัวใหญ่ๆ และไข่กุ้งแบบจุใจ ราดด้วยซอสเชสสูตร เฉพาะของตัวเองซอสเศษค่ะ
อืม
อ่านผิด
<laughs> ไส้กรอกนั่นเอง
<laughs> ราดด้วยซอสเศษนะคะ ขออภัย take ใหม่ อ่ะแล้วยังมีหน้ามาการิต้ากะเพรากรอบด้วย สปาเกตตี้แอนโชวีปลาเค็มไทยเส้นดำ
สปาเกตตี้แอนโชวีครับเป็นปลาเค็มของฝรั่งนั่นแหละ
อืม ว้าว นี่รู้ดีเรื่องอาหารโอ้แล้วก็เยอะแยะมากมายเอาไปตามกินที่ร้านแล้วกันนะ ถามราคาเลยละกัน <laughs> หน้าปูไข่แป้งชาโคเนี่ยนะ
เออ
ถาดละ สี่ร้อยเก้าสิบ
ครับ
ขนาด สิบสอง นิ้วได้ แปด ชิ้น ราคาเป็นไง
อืม ก็โอเคนะเพราะว่ามันถาดใหญ่ไงแปดชิ้นนะฮะหน้าทั่วไป
อ่า หน้าทั่วไป สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบก็ราคาโอเคนะครับราคากำลังน่ารักพาเด็กๆไปทานได้ครับ
อืม ค่ะ
มาฝากกันในแปลกยามเช้ากับคุยข่าวเช้านุกอรุณนะครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง